สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง อาร์ตวินนิ่ง ป๊ะนะครับ ในวันนี้เราก็มีในการเสริมผู้เล่นเข้าทีมนะครับ ได้แก่พัมพรามพัมพามพัมพัมพาม Maximin นะฮะ จากทีมเฟเนบาเช่นะครับ ของทีมชาติฝรั่งเศส Maximin นี่ก็เป็นอดีตผู้เล่นของทีมนิวคาสเซิลนะครับ ก่อนจะย้ายทีมออกไป เอานี้เราก็ซื้อในตำแหน่งเป็น LM นะฮะ อยากเล่นตั้งแต่ภาคเป็นฟีฟ่าแล้ว แต่ไม่มีโอกาสภาคนี้เลย แล้วลองจัดมาเล่นนะฮะ ซึ่งราคาไม่น้ำเงินก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะพอ จับจ่ายได้ <laughs> ในตลาด นะฮะ จากการเก็บแต้มต่างๆ แล้วเราก็ไปทำการแลกซื้อนักเตะนะฮะ อันนี้รายละเอียดของ ค่า stat OVR ต่างๆนะฮะ ก็หยุด pause เอาเช่นเดิมนะเพื่อนๆ เพราะคลิปอาจจะ run ไป ตัวนี้ก็อัปเดตเรียบร้อย ได้ OVR 101 นะฮะ ก็ตามงบ <laughs> สุดท้ายคลิปก็จะมีลงแมตช์เช่นเดิมนะเพื่อนๆ ก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆยาวๆนะฮะ ในช่วงของ Art Review นะ <laughs> ถ่ายทอดการฝึกก่อนจากมิเคลสันนะฮะ ไม่แต้มไม่พอ ทำการซื้อ <coughs> แต้มหน่อยนะฮะ <coughs> ก็ตามนี้ ได้แต้มการฝึกมาแล้ว แล้วก็ทำการ โอนถ่ายเรียบร้อยนะฮะ ตามไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้น เราก็ดูค่า VR ตอนนี้ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆหยุดพอสเอา stat ก็พอใช้ได้นะ มีความเร็วอยู่ เพิ่มแรงดูซิ จะขึ้นไหม มีอยู่หนึ่งแต้มมาบูมมา ขึ้นมา อ้าวเป็นเม็ดม่วงอ้าวได้เล่นเลยแหละทีนี้เม็ดม่วง เป็นเพชรเม็ดม่วงนะฮะเพิ่ม stat ไป สามารถเล่น HG กับ LW ได้นะ เพราะว่าเพิ่มการเล่นเรียบร้อยแล้ว แต่ค่า VR จะ drop ลงมาหน่อยนะฮะ ไปกันต่อ <coughs> เอาทีนี้เราก็มาลงแรงกันเลย แล้วก็ผมก็ทำการซื้อประตูใหม่นะฮะเดวิด DKR ก็อย่าลืมแวะเข้าไปดูกันนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้อ้าวเจอกับทีมยูเว่นะฮะ ยูเว่ ถึง ผมมาใน 4-3-3 Holding เพื่อนๆก็มาลง 4-3-3 เหมือนกันนะฮะ <coughs> ผมจะเล่นอยู่ 2 แผน 4-3-3 Holding กับอะไรนะ 4-1-2-1-2 Narrow ประมาณนั้น ไป เทนอเล็กซานเดอร์อาโนส่งมาให้ มาที่โค้ช คาเซมิโร่ โยนโดยหย่อยมาแม็กซิแมง ตรงนี้เอาสไลด์ไปก่อน ส่งมาที่ว่าง โรเบโตคาร์ลอส แม็กซิแมงโอ้โหดกมา ส่งมาที่ โทนี่โคสแม็กซิแมงอันนี้ส่งมาโหแม็คคาลิสเตอร์ จะได้คอร์สไหมคอร์สมาเยอะๆมา ไม่ถึงโรนัลโดนะฮะ อ้าวได้ลูกส่งโด่งทีนี้ ทำไม่ได้สิ ผมเพื่อนตัดบอลไปได้ โรเบโตคาร์ลอส ดึงทางไว้อยู่นะฮะ ตรงนี้เพื่อนได้ตัดกลาง นะยังติดโทนี่โคสอยู่นะฮะส่งคืนโรเบโตคาร์ลอส ปันแม็กซิแมงหน่อย นึกว่าหลุด ตัดได้ไหม เข้ากลางสไลด์ว่าวอีก <laughs> ลูกนี้DKR ได้รับไปอย่างสวยงามนะฮะ เปิดบอลโอ้โหขึ้นเกม คาเซมิโร่ มาที่ซาร่า โอ้โหซาร่า เอาได้ยิกลูกนี้ส่งตกกลางมา แม็กลิสเตอร์เต็มข้อ มันยิงออกแป๊กๆนะ เพื่อก็ได้ขึ้นมาทางกลับขวา อ้าวติดเอ้า ไม่ได้เฉย สไลด์ดักทาง ตัดมา ลูกนี้ยังดักได้ เดลิกนะ แม็กซิแมงยกไปหนึ่งทีโอ้โหหมดเวลา45 นาทีแม่ กำลังจะหลุด จานเป่าซะก่อน มาครึ่งหลังนะฮะ เพื่อนได้เคลียร์ แม็กซิแมงวิ่งพลาดเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแม็กซิแมง ก็ถ้าเกิดในราคาที่ ย่อมเยานะฮะก็ถือว่าเป็น ผู้เล่นที่น่าลองเล่น มีความเร็วนะฮะ จบสกอร์ก็โอเคอยู่พอได้ นะ คืนหลัง มาที่ซาร่า ซาร่าเอายังไง ลูกนี้มีเพื่อนประกบส่งมาที่โค้ชตัดกลาง โดน tackle ไม่ได้ โยนย่อยๆมา มาที่ Maximin ลูกนี้ ล็อกมาหนึ่งที ติด โค้ช โรนัลโดเต็มข้อลูกนี้โอ้โหโดนแป๊กๆนะฮะ เอาตัดบอลได้อีก มาที่แมคคาลิเตอร์เต็มข้อ เพื่อนออกบอลมาทางขวา โถตัวคาร์ลอส บอลสูสีมาก โค้ช ซาร่า มาที่โรนโดโรนโดจะส่งทางขวาเมสซี่แมงได้ไหม ตัดมาที่กลางซาร่าโอ้โหคุกคิกอยู่ตรงหน้ากรอบเขต เอาตัดมาที่กลาง เพื่อนมาที่โรนัลดินโญ่อ้าวทีนี้ลูคาร์ลอส โรนัลดินโญ่ลิกินแดนมามีคาร์ลอสประกบอยู่นะฮะ ลูกนี้ยังแท็กไปได้ โอ้โห super save โดยเดวิดเดเคอา <coughs> คอร์สมาลูกนี้ โอ้โหเดเคอาซุปเปอร์ควักอีกแล้ว งู เกือบนะฮะลูกนี้ไม่ได้เดเคอาก็เสร็จเลย มองมาบึ้มไป ยาวมาตัวนี้ โอ้ หมดเวลานะฮะ เสมอไป0-0อย่างเมามันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม